ไปครับเราเดินทางกันต่อไปปุ๊บ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตัง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เรากำลังจะเดินทางต่อนะครับ อีก300 กิโลนะครับ เราก็จะไปถึง จังหวัดกระบี่ ตอนนี้ก็มาครบกันแล้วนะครับ ไป ออกเดินทางออกเดินทางพี่น้อง
ตลอดชีวิต
นะครับผม แซ่บดีนะครับผม
เตรียมตัว
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปที่ไหนครับคุณแอนดิว
จังหวัด เราต้องผ่านระนองก่อนครับ
ผ่านระนองก่อน
ระนองยะลานราธิวาส
ผ่านโกสุมไหมผ่านโกสุมไหม
อะไรฮะ
ผ่านโกสุมไหม
โกสุมแล้วก็ท่าพระเลย
อ๋อเลี้ยวซ้ายไหม
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบ้านแหล่
ไปโอเค บอระเบือบอระเบือ
เบอร์นี้
ผ่านไหมผ่านไหม
รอบเมืองเลี้ยวซ้ายออกรอบ
อ๋อออกทางเลี่ยงเลยเนาะ
มือนี้สิดื่มเมาเมาให้คนเลวเลวสิขอเป็นนางร้ายจากเคยเป็นควายที่แสนดีเมื่อเลือกเขาแล้วกันนี้ให้เฝ้าไป สุขสันต์วันสดกระโดดฉลองให้กับเขา ฉลองที่เขาบอกเอาสุขสันต์วันที่เขาถูกทิ้งให้มึงไปตายซะผู้ชายมาที่บ่เคยอักจริงคบเพื่อเลือกเพื่อทิ้ง บักสันดานมา
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ ว่าจะได้
สุราษฎร์
โคราช โคราชอีกแล้ว
สุราษฎร์บอก
โคราชโคราช
บอกสุราษฎร์มันหอยไง แล้วที่นี่สุราษฎร์มันมีอันนั้นไง หอยนางรมไง
ที่ใส่ก็มีดอก
มันบ่คือกันอยู่นี่มันโสดดี กินอยู่ร้าน
ไปตลาดกินหอย
สุขสันต์วันโสดกระโดดฉลองให้กับเขา ฉลองที่เขาบ่เอาสุขสันต์วันที่เฮาถูกทิ้ง ให้มึงไปตายซะผู้ชายมาที่บ่เคยรักจริงคบเพื่อเลือกเพื่อทิ้ง สุขสันต์วันโสดกระโดดฉลองให้กับเขา ฉลองที่เขาบ่เอาสุขสันต์วันที่เฮาถูกทิ้ง ให้มึงไปตายซะผู้ชายมาที่บ่เคยรักจริงคบเพื่อเลือกเพื่อทิ้ง สันดาน
วันนี้เราก็ได้หลงทาง ไอ้สลาเห็นหมุดไป
เจอทะเล
เห็นแล้ว เดี๋ยวถามไปพุ่นทีเดียวก็ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปกันสักสองรูป
เอาไปถ่ายอยู่หุ่นไหม ถ่ายอยู่หุ่นหรือถ่ายอยู่นี่ ถ่ายอยู่นี่ก็ว่ามีคนดีแต่ว่ามันบอกเคย
โอเคผู้ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว มา <laughs> ดีปะดีปะ ดีปะ ฮะ ร่มเย็นดีปะ
ลมควันดี
ไปต่อไปต่อ
เขาไม่หนาวเขาคนละ
นี่ดีซื้อเรือนี่ดีไอ้นี่มันซื้อเรือนี่
ซื้อเรือครับไปเองนั่นบ่ห้อง
เบอร์เกอร์คิง
มันโมเมนต์ประเทศไทยเหรอ
เราเอาส่วนลดมาไหม คูปอง
นี่มันมากฝรั่งจัด
ที่นี่มีคนไทยไหม
ค่อย
เดี๋ยวไปใส่ข่อยหาคนไทยมาผัว
มีมันเป็นเมืองฝรั่งไง
นี่เด้นี่เด้คนไทย
อันนี้ก็ญี่ปุ่นนี่สองคน
ฝรั่งหมดเลย
อันนี้
แล้วเราไปอยู่ไหนนี่
ไม่รู้ใจเราแปลกอ่ะ
เอาคนเนื้อเราเขาอยู่ต่างชาติ
เราอยู่เม็กซิโก
ต่างชาติ
เราอยู่ต่างประเทศเขาเลยต่างประเทศ
รับไปเต้นที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่พักของเราเองนะคะ ตอนนี้กำลังจะเช็คอินเข้าที่พักค่ะ น่าจะ หน้าเดิมๆนะคะ แต่ว่าฝั่งนั้นหน้าไม่เดิมนะ น่ารักจัง ตอนนี้นะคะเราก็ จะไป ถามเรือนะคะว่า ไปเกาะเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยากไปเกาะมากถึงจะไม่มีเวลาเราก็จะหาเวลาอันน้อยนิดของเรานะคะแหกที่ตาตื่นนะคะ
เช่าเรือเช่าเรือ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะมีใครไปไหม ไปดูกันเลยค่ะ เดินเอานะคะ พี่เขาบอกว่าขั้วแมงอะไรนะอย่างนี้แหละ อ๋อ
ฮะ
เขาว่าอะไรนะนุ่น
ตำบักแตง
พี่ได้ยินว่าขั้ว แมง
Come on man
หัวแมง
ตำบักแตง
เขามาดูหน้าตาเราเหรอว่าเรา
ก็เป็นคนจีน
เห็นพี่ชายกระเป๋า
ตอนนี้ถึงชายหาด เดินมาประมาณ500 เมตร
500 เมตรเหรอ
มวย มวยไทย boxing
ใกล้ๆนี้ค่ะ มีเกาะอะไรบ้างคะ
ก็มันมีกอไก่กอกระดาษ
เกาะไก่เกาะปลาดะเกาะปลาดะปลาดะน่าไปอ่ะ
กอกระดาษ
วิวสวยไหมคะ
ก็ใช้ได้มันเป็นแค่
อ๋อนี่มันชายหาด
ถ้าจะให้ เรือแบบพาไปถ่ายรูปเกาะนี้แล้วก็ไปเกาะนี้
ได้
คิดยังไงครับ
ไป
ดิว
พี่ไปคุยที่ออฟฟิศเลย
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ซื้อตั๋วแล้วก็มายื่นเลยเนี่ยขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ไปถามเขาไว้นะ ตอนนี้ก็ได้คุณลุงชาวเลนะครับ แกบอกแนะนำมา จุดบริการนักท่องเที่ยว นี่ตรงนี้
เราต้องต่อแถวก่อนนะ เราเข้ามา
8-9 โมง
8-9 โมงใช่
ประมาณ
ก็2,200ก็หารกันนะคนละไม่เท่าไหร่
ครับ
ไปส่วนตัวดีกว่า
โอเค
เพราะเราจะกลับตอนไหนก็ได้ไง
อืม ไม่มีใครอยากยุ่งด้วย ก็คือแล้วแต่ว่าสมมุติว่าเราจ่ายไปปุ๊บเราก็อยากไปเกาะไหนพี่เขาก็จะพาไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็พาไปในโปรแกรมสี่ที่นี่แหละ
ในที่โปรแกรมอ๋อ
แต่คือเราจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ไงแล้วแต่เราพอใจจะอยู่นาน
ที่พี่ว่ามีเกาะมีอะไรบ้างคะมีเกาะ
มีเกาะคอดาเกาะไก่แล้วก็ทะเลแหวกเนี่ยได้เลย
อ๋อ ที่สถานที่อ๋อที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากมาก
จ้าจ้าแล้วพรุ่งนี้ไปไหนคะ
วันที่ 4 เจอกัน พรุ่งนี้ไปคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ต
อยู่ดุสิต
อยู่ดุสิตค่ะ
ดุสิตโรงแรมดุสิต
บ้านสิงห์ค่ะก็เลยเราจะไปดู
อ๋อ โอเคจ้ะ
เจอกัน
จ้า
ขอบคุณครับ
วันที่4
ได้จ้ะได้จ้ะ
เราจะไปแล้วนะทุกคน ครั้งแรกนะเนี่ย
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเจอแต่ความรักที่เฮงสวยพอที่จบแล้วบ่อวยคืนหา ได้รับแต่หักบ่จริงใจจากปากผู้ใต้สันดานมาเว้าแล้วศูนย์คักบักหายาให้เจอ อุตส่าห์เทหักที่จริงใจแต่ว่าสุดท้ายก็ถึกตัวบักหานั่นก็สัวและน้ำเขา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ใช่วันนี้สิตอนนี้ เวทีเล็กกำลังทำการแสดงอยู่นะคะ กับบรรยากาศที่แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะคะ หวังว่าคืนนี้เราจะมันกันให้เต็มที่นะคะ แล้วก็หวังว่าคืนนี้ฟ้าฝนจะเป็นใจให้พวกเราบ้านสิงห์นะคะนั่นก็คือเวทีใหญ่นะคะ อีกสักครู่นะคะ ก็จะเริ่มทำการแสดงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะคะ ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่กระบี่นะคะ ร่างกายต้องการทะเลนะคะไม่ใช่ ก็คือวันนี้นะคะ ก็ร้องเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เวทีเล็กนะคะ คอนเสิร์ตที่กระบี่ยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะคะ ได้ยินเสียงไหม ร้องเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็ มาเดินเล่น มาฟังเสียงคลื่นของทะเลนะคะ มา สูดบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศก่อนไปทำงานต่อ
จริงคบเพื่อเลือกเพื่อทิ้ง สุขสันต์วันโสดกระโดดฉลองให้กับเขา ฉลองที่เขาบ่เอาสุขสันต์วันที่เฮาถูกทิ้ง ให้มึงไปตายซะผู้ชายมาที่บ่เคยอยากจริงคบเพื่อเลือกเพื่อทิ้ง สันดาน